การขอพรหรืออธิษฐานบารมีจะสำเร็จผลด้วยเหตุอันใด เรื่องจริงที่ไม่ได้อิงนิยายมีอยู่ว่า มีคุณยายแม่ชีผู้ทรงอภิญญารูปหนึ่ง ผู้มีสมญานามว่าหิ่งห้อย หรือแม่ชีเล็ก หรือท่านมักเรียกตัวเองแบบให้ลูกศิษย์คำคันว่าเด็กหญิงทุเรียนบ้าง กอการพาณิชย์บ้าง ด้วยท่านมีนามจริงว่าผู้นาการชอบประดิษฐ์ ในการกฐินครั้งหนึ่งณพระธาตุจอมแก้ว เมื่อราวสิบสองปีที่แล้ว คุณยายแม่ชีตั้งใจจะไปร้านสังฆภัณฑ์ย่านเสาชิงช้า เพื่อจัดเตรียมในงานพิธี จึงได้เรียกรถแท็กซี่คันหนึ่งเพื่อไปตามจุดมุ่งหมาย พร้อมลูกศิษย์ผู้ติดตามอีกสองคน เมื่อเรียกแท็กซี่ได้แล้ว คุณยายแม่ชีขึ้นนั่งเบาะข้างคนขับ ส่วนลูกศิษย์อีกสองคนนั่งเบาะด้านหลัง ครั้นเมื่อแท็กซี่ออกรถไปได้สักพัก โชเฟอร์แท็กซี่ก็ปล่อยและทุบพวงมาลัยแล้วพลันพูดขึ้นอย่างเสียงแข็ง คล้ายจะระบายความอัดอั้นตันใจกับคุณยายชีว่า ท่าน ท่าน ท่านรู้ไหมว่าข้าพเจ้าเบื่อหน่ายมนุษย์ช่างขอเหลือเกิน มนุษย์ส่วนมากเอาแต่ขอ ขอ ขอ พวกเขาทำบุญกับข้าพเจ้าเพียงหนึ่งร้อยบาท แต่บนบานขอหนึ่งล้านบาท ถ้าประสบความสำเร็จจะมาถวายนั่นถวายนี่ นี่เหล่ามนุษย์กำลังติดสินบนพระพรหมเจ้าที่เทวดา ชอบบนบานศาลกล่าว แต่ไม่ยอมจะปฏิบัติกันเอาเอง ท่านว่ามันน่าเบื่อไหมเล่า ท่านผู้ทรงศีล มนุษย์ ลูกอีช่างขอแต่ไร้สัจจะ ศีลห้ายังไม่มีกัน พอได้สมใจแล้วก็ลืมคำสัญญาสาบาน ครั้นยายชีหิ่งห้อยได้สดับฟังความในใจของท่านแล้ว สงสัยจึงอึ้งไปสักพักแล้วถามกลับไปว่า ท่านเป็นใครหรือ โชเฟอร์แท็กซี่จึงตอบกลับว่า ข้าพเจ้าสถิตอยู่ศาลพระภูมิเจ้าที่แห่งหนึ่ง ที่มีผู้คนไปกราบไหว้สักการะมากมาย ข้าพเจ้าได้สดับฟังเสียงพร่ำพรรณนาของเหล่ามนุษย์ ที่นำแต่ความเดือดร้อนทุกข์ใจมาให้ข้าพเจ้าแทบทุกวัน จนพลังบุญบารมีของข้าพเจ้าเอง ก็ยังไม่พอที่จะเผื่อแผ่มาช่วยมนุษย์เหลือขอ ผู้มากด้วยโลภโกรธหลงอยู่มากในสังคมยุคนี้ จะมีมนุษย์สักกี่คนที่มากราบไหว้ข้าพเจ้า แล้วไม่บนขอ แต่กลับนำบุญกุศลที่เขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มาถวายข้าพเจ้าบ้าง แทบหาไม่มี พวกเหล่ามนุษย์จะรู้หรือไม่ว่า แม้แต่ตัวข้าพเจ้ายังต้องอาศัยบุญกุศลที่มนุษย์อุทิศให้ข้าพเจ้าอยู่เลย แต่ที่ข้าพเจ้าเห็นอยู่ทุกวันนี้ พวกเขาไม่ค่อยจะปฏิบัติกัน หรือถือศีลกันสักเท่าไหร่ ยิ่งการภาวนานี่ไม่ต้องพูดถึง การภาวนาที่จะอุทิศให้ข้าพเจ้าได้เต็มๆ ยังไม่ค่อยจะปฏิบัติกันเลยท่าน แม่ชีหิ่งห้อยได้ฟังเช่นนั้น รู้สึกเห็นใจ จึงถามขึ้นว่า แล้วท่านต้องการให้ข้าพเจ้าช่วยอย่างไร พระพรหมท่านจึงตอบว่า ขอให้ท่านช่วยไปบอกกล่าวมนุษย์เหลือขอทั้งหลายให้ที ให้พวกเขาหมั่นบำเพ็ญทานศีลภาวนา และปฏิบัติกันเอาเองเถิด อย่ามัวหลงงมงายว่าข้าพเจ้าจะช่วยพวกเขาได้เลย เพราะตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อกล่าวจบ โชเฟอร์แท็กซี่ก็พาแม่ชีหิ่งห้อยมาถึงณบริเวณเสาชิงช้าพอดี เหตุการณ์ในวันนั้นจึงนับได้ว่าเป็นการย้ำเตือนให้เหล่ามนุษย์ผู้มีโอกาสได้บำเพ็ญบารมีได้มากกว่าเทพ พรหมหรือเทวดา ได้กลับมาปฏิบัติกันเอาเองจะดีกว่า นำความทุกข์ความหวังไปร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันอีกเลย ดังคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่า อัตตหิอัตโนนาโถ ตนนั่นแลเป็นที่พึ่งแห่งตน และอีกหนึ่งความจริงที่ว่า สัจจะไม่มี อธิษฐานบารมีย่อมไม่เกิด มนุษย์ทั้งหลายเกิดมาเพื่อสร้างบารมี เราก็เกิดในโลกนี้เพื่อมาสร้างบารมี ไม่ใช่ว่ามาเกิดเล่น เกิดมาแสวงหาความสุขสนุกชั่วคราว ไม่มีประโยชน์อะไร ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของแน่นอน โลกนี้เป็นแค่ทางผ่านเท่านั้นเอง เกิดมาเพื่อสร้างบารมี อาศัยบุญบารมี นำดวงจิตนี้ให้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ จิตมีธรรม ธรรมช่วยอวยสุขให้ ขาดธรรมไซร้จิตใจไม่สุขสี จิตมีธรรม ธรรมช่วยอำนวยดี ธรรมไม่มีดีไม่มา พาจิตตรม จิตมีธรรม ธรรมป้องคุ้มครองจิต จิตวิปริตขาดธรรม น่าขื่นขม จิตรักธรรม ธรรมรักษา พาชื่นชม จิตโง่งมไม่รักธรรม จะช้ำทรวง แม้ไม่มีเงินทองกองเป็นตั้ง ไม่มีตังมากมายอย่างใครเขา อย่าน้อยเนื้อต่ำใจให้ซึมเศร้า เพราะบุญเราบุญเขาไม่เท่ากัน อย่ามัวนอนถอนใจว่าไร้โชค มัวเศร้าโศกท้อไปใจอาสัญ บุญเก่าก่อนจะมากน้อยค่อยว่ากัน ปัจจุบันเร่งสร้างใหม่ให้จงดี